โอเคครับ อยู่ใน channel ของผม ผมแอดบอสนะครับ วันนี้จะพาไปล่าฆาตกรลุง ที่เป็นบ้านะฮะ แล้วไปฆ่า คน เขาจะกบดานอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่แถวชายหาดตรงนี้ เราก็ต้องไปล่าเขา ไอ้ลุงตัวนี้นะครับบอกว่าโคตรโหด ถึกมันไม่ได้ถึกขั้นไอ้พวกมันไม่ได้ถึกมันมนุษย์เลื่อยหรอก แต่ว่าสิ่งที่มันมีอย่างหนึ่งก็คือ มันแทงทีเดียวตายฮะ ต่อให้เป็นมอดอมตะก็ยังตายหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองใส่สูตรอมตะแล้วไปเล่นกับมันดูก่อน ถ้าใส่สูตรอมตะแล้วตายมันก็เกินไปละ กระโดดสูงอยู่ไหน กระโดดสูงไป โอเค แล้วก็กระสุนไม่จำกัดไป ไม่มีวันติดดาวไป ในตัดไป มา แล้วก็ไปที่สกิน จึ๊บ มาเรียกมาก่อน โอเค มอดก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ โอเค งั้นเราจะไปล่ากันเลย เรียกรถก่อน แน่นอนฮะ รถคันเดิม ชอบคันนี้ก็คันนี้แหละ ขึ้นมาเลย ไปฮะ ขึ้นมาดิ อย่างที่ผมบอกไปฮะ แบบมันถึก มันโหดมากนะฮะ คือแบบมันแทงทีเดียวตายเลย แต่ไม่รู้ว่ามอดอมตะจะช่วยเราได้หรือเปล่า นะฮะ โอเค ก็ไปเลย บินขึ้นไปเลยฮะ แค่ลอดชายหาดก็พอละ แค่นี้เราหยุดไว้แล้วก็ปล่อยลงไป เดี๋ยวมันพังถ้าไม่ดี ไปฮะ มันโหดมากนะฮะ ต้องระวังนะฮะ ไปฮะผมค่อยๆขับไป โอ้โห ปล่อยเทอร์โบไปแล้วฮะ หนึ่งดอก ไปฮะ รถแรงมากฮะ ตอนไปล่าฆาตกรสองตายาย อะไรนะ ลูซี่ก็ตายก่อนเพื่อนเลย ตอนไปล่าไอ้อะไรนะ ฆาตกรเลื่อยลูซี่ก็ยังตาย หวังว่าคราวนี้ลูซี่จะไม่ตายนะฮะ ก็ขอให้หวังแล้วกัน ขอให้หวังเป็นจริงนะว่ามันจะไม่ตาย โอเคไหม ยังไงก็ได้ อย่าตายก็พอนะฮะ ต้องไปหาปกคลิปจริงๆด้วย โอเค เปิ้งไอ้เหี้ยมันยากมาก ขับไปฮะ ใกล้ถึงละ เบรกเอียกโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ผมต้องไปหาบ้านหลังใหม่แล้วจะอยู่บ้านกระจอกกระจอกอย่างนั้นแม่งจะจบคลิปแม่งหลายครั้งแล้วเนี่ยต้องหาบ้านต้องหา mod บ้านใหม่ฮะ ก็คิดอยู่ฮะว่าจะเอาหลังไหนดีจะเอาเป็นแบบคอนโดแบบเป็นตึกเลยดีไหมฮะ แต่ว่าผมเห็นว่าคอนโดที่เป็นตึกคนอื่นเขาใช้กันไปเยอะแล้วฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะใช้เป็นบ้านอะไรดี นั่นแหละฮะมันโหดมากนะฮะไอ้ฆาตกรตัวนั้นนะ ไปเลย วันนี้จะไม่พูดคำหยาบ เหลืออยู่ประมาณครึ่งทางไปแต่คราวนี้เป็นทางตรงละ ใช่ทางตรง เลี้ยวไป ไปเลยฮะ ตรงยาวเลยคราวนี้ โหรู้สึกว่า บรรยากาศเปลี่ยนอย่างนี้ผมจะเจอไอ้พวกฆาตกรเลื่อยนะฮะบรรยากาศผมไม่ได้ลบมอดมันนะฮะ มันก็เลยเป็นบรรยากาศอย่างนี้เพราะว่าผมไม่ได้ลบมอดมัน เดี๋ยวก็ขอ ปรับให้สภาพอากาศกลับเป็นเหมือนเดิมก่อนดีกว่า ปั๊บอย่างนี้แล้วก็ ปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ ผมจะใช้สูตรล็อกเวลานะฮะล็อกเวลาไว้ที่ เที่ยงคืน ไปขึ้นมา ล็อกเวลาไว้ที่เที่ยงคืน ล็อกเที่ยงคืนพร้อมกับบรรยากาศท้องฟ้าสีม่วงไปฮะ เยี่ยมมาก ไปฮะเยี่ยมยอดมากฮะขับรถไป โอ้ยชนดังป๊อกเลย เร็วมากค่ะคันนี้สุดยอดมาก ไป โอ้โหมาถึงแล้วไปฮะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าลูซี่จะตายก่อนไหมฮะเพราะมันแทงทีเดียวนะฮะ มันแทงทีเดียวนะฮะต้องระวัง แต่ว่าผมมี God Mode น่าจะไม่เป็นไร ถ้าตายมันก็จะโหดเกินไปละ ไหนวะ นั่นไงฮะมาแล้วมาแล้ว มันแทงผมทีเดียวไหมนี่แหละประเด็น เฮ้ย โอ้ยลูซี่ไอ้เหี้ยลูซี่ โอ้ เดี๋ยวผม God Mode นะ ผม God Mode นะ แทงคนมี God Mode ทีเดียวตายเลยเหรอ ฟังใหม่นะผมมี God Mode God Mode ฟังไม่ผิดผมมี God Mode นะ มันเล่นผมได้ไงผมมี God Mode นะไอ้เหี้ย โอ้โหมี God Mode กูยังตายไอ้เหี้ย โหดจัดเลยแม่ง โอ้โห มี God Mode ยังแตกไอ้เหี้ย ต้องระวังนะฮะไม่ใช่ธรรมดาเลยไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้ปีศาจเชี่ยมันไม่ธรรมดา มา โอ้โหมี God Mode ยังทีเดียวแตก ผมใส่ God Mode นะฮะโอ้โห โหดมากเดี๋ยวไปแก้แค้นหน่อยดีกว่ามาขึ้นมาดูสิ โอ้โหโหดจัดเลย ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ไปหา mod รถบินได้ไปเลย มันจะได้ไม่เสียเวลาหยุดไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่อยากไปนักให้ขับนะ โอ้โห กูไม่ฆ่ามันก็บุญแค่ไหนแล้วเนี่ย ไปฮะ ไม่โหดมากเลยจริงๆนะ God Mode ยังโดนทีเดียวไอ้เหี้ย โอ้โหขนาดกูมี God Mode มันกูยังโดนจิ้มทีเดียวเลยไอ้เหี้ย โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้แล้วมี God Mode ยังตายอ่ะ อย่างนี้มันไม่ได้อย่างนี้ผมต้อง ระวังละขนาดใส่ God Mode แล้วเนี่ย คราวนี้เอาจริงแล้วมา กูไม่แพ้แน่คราวนี้ โอ้โหมึงขับอย่างเงี้ย โอ้โหมึงขับกันอย่างเงี้ย ก็มึงขับกันอย่างเงี้ยเออมันได้ไหมเนี่ยไป ไอ้เหี้ยกูปิดทางไว้เลยมาดิ มากูมาแล้วไอ้เหี้ยมา กูไม่แพ้แน่คราวนี้ อาวุธมาจัดเต็มละมา มาห้ามสปอนมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเหี้ย รู้สิอย่ารู้สิ โอ้โหไม่อย่างถึกเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไม่ได้ แนะนำว่าจะไปบวกระยะใกล้จะดีกว่ามันโจมตีทีเดียวเราตาย ทำไม frame rate มันเป็นตกๆวะเนี่ย เดี๋ยวเหี้ย นี่มันโหดจังวะไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้โหโหดมาก โอ้โห โหดโหดเกิน คราวนี้ขอเป็นมอไซค์กระจอกกระจอกไป โอ้โห God Mode นะฟังไม่ผิด God Mode ผมใส่ God Mode อยู่นะ ยังตายอะไรเหี้ย ใส่ God Mode อยู่แท้ๆกูยังแตกเลยไอ้เหี้ย ไป สภาพอากาศก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ย God Mode ยังแตกมาคราวนี้ผมไปคนเดียวแล้วไม่เอาลูซี่แล้วมา ไป God Mode ยังแตก frame rate มันจะตกๆแล้วมันก็โดนแทงตายอยู่เลย ไม่มี ตักตรงตักเตือนไปบินได้ไปเลย บินไปเลยไอ้เหี้ยเสียเวลา กูคงต้องเอาจริงนั่นแหละ จึ๊บ ใส่ก๊อตโหมดอยู่เด้ มึงจะยิงกูดอกเดียวได้ไง มันถึกอยู่นะ ถึงว่าจะไม่ถึกมากก็เถอะ แต่ว่ามันจิ้มเราทีเดียวตายไง CJ จะมาละ เอาดิ มาเดี๋ยวกูจะรีบจบให้มึงดู เอาดิ เดี๋ยว มาใหม่ละ อยากจะรู้เหมือนกันแม่งจะแค่ไหน คราวนี้ผมเอาจริงอะนะ ขอดูปืนก่อน ปืนยังไม่พร้อมอะ ใส่ก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บ เสกเป็น นี่เลย RPG อยู่ไหนวะ นี่เลย RPG ป้าบไป ยิงไปมันก็ไม่สะทบหรอก มันยังไม่ออกมา แค่ยิงให้มันเผาไหม้ไปแค่นั้นแหละ มา มันออกมาละ เหี้ย กูมาป่ามันแล้วไอ้ฆาตกร โห มันสะเทือนไหมเนี่ย ใกล้แตกแล้ว มาดิ เดี๋ยวมันโจมตีทีเดียวไอ้เหี้ย ขอร้องยา โจมตีทีเดียวฮะ เราต้องระวัง เอ๊ะ ตายละ โอ้ย ก็จะ โอ้โห ดาบมันมีพิษหรอกเลย โอ้โห นอนตายด้วยกันสอง แต่ไม่เป็นไร ถือว่าเราฆ่ามันได้แล้ว ภารกิจวันนี้สำเร็จ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกัน ก็ถือว่าฆ่าได้แหละ ฆ่าได้ ฆ่าได้ ฆ่าได้แหละนะ แต่ไม่ค่อยได้กระโดดเลย ใส่มอดกระโดดสูงมาแต่ไม่ได้กระโดด ไอ้เหี้ยมันโคตรเหี้ย ผมลบมอดไอ้มุมมองบุคคลที่3แบบยิงแบบหัวไหลไปแล้วนะ มันรู้สึกมันรกมาก มันเล็กเกินไปอะ เวลาเราแบบถือไอ้พวก M4 แบบมันไม่ได้จริงๆ ไปละ แค่นี้แหละ ในสุดก็ปราบได้สักที ฆาตกรมันโคตรโหดเลยเหี้ย